สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 12 พฤษภาคม 2565 ข่าวดีสำหรับอสม.ครับ เรื่องใหม่ล่าสุดมีมาแจ้งให้ทราบครับ ดู ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เป็นเรื่องใหม่ล่าสุดสำหรับอสม.เรื่องดีๆสำหรับอสม.ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สำนักสารนิเทศสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ เมื่อวานนี้ครับ 11 พฤษภาคม 2565 ครับ กระทรวงสาธารณสุขจับมือกับธนาคารธกส.และฟอร์ดสมาร์ท พัฒนาระบบสะสมผลงานอสม.แลกรับสิทธิประโยชน์ผ่านแอปสมาร์ทอสม.ครับ ในภาพก็มีรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูล นะครับ แล้วก็มี นายแพทย์ทะเลศกรัศนัยลวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ นายธ นารัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร นายพงษ์ชัย อมตานนท์ประธานกรรมการบริษัทบริหาร ประธานกรรมการบริหารบริษัทฟอร์ดสมาร์ทเซอร์วิสจำกัดมหาชน และนายณรงค์ศักดิ์เลิศทรัพย์ทวีกรรมการผู้จัดการบริษัทฟอร์ดสมาร์ทร่วมแถลงข่าว การบริหารจัดการสิทธิประโยชน์สำหรับอสม.บน แอปพลิเคชัน สมาร์ทอสม.ครับ ดูรายละเอียดไป เรื่อยๆนะครับ นายอนุทินกล่าวว่า กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายพัฒนาระบบปฐมภูมิด้วยโครงการ3หมอให้คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว3คนโดยอสม.ซึ่งเป็นหมอคนที่1ที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนและชุมชนมากที่สุดจะต้องมีความรอบรู้ด้านสุขภาพ และรู้เท่าทันเทคโนโลยี ดังนั้นในปี 2565 กระทรวงสาธารณสุขจึงตั้งเป้าหมายพัฒนาศักยภาพและยกระดับอสม.สู่การเป็นสมาร์ทอสม.โดยพัฒนาแอปพลิเคชันสมาร์ทอสม.ช่วย ในการทำงาน ของอสม.มีความสะดวกเข้าถึงข้อมูลด้านสุขภาพได้อย่างรวดเร็วและเชื่อถือได้ นอกจากนี้ยังสนับสนุนการพัฒนาสิทธิประโยชน์และ การเสริมสร้างแรงจูงใจในการปฏิบัติงานให้แก่อสม.โดยร่วมกับ ธกส.และบริษัทฟอร์ดพัฒนาระบบบริหารจัดการสิทธิประโยชน์จากเครือข่ายของบุญเติม และแอปพลิเคชันสมาร์ทอสม.ในรูปแบบของการสะสมผลงานให้อสม.รายงานผลการปฏิบัติงานผ่านแอปพลิเคชัน สมาร์ทอสม.นะครับเพื่อสะสมแต้มนำไปใช้ในการแลกรับสิทธิประโยชน์ต่างๆทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นและบริการอื่นๆเช่นส่วนลดค่าน้ำมันค่าบริการโทรศัพท์เป็นต้น ถือเป็นอีกหนึ่งสวัสดิการที่ตอบแทนพี่น้องอสม.ในการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนในทุกๆภารกิจของการส่งเสริมสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนอย่างยั่งยืน ด้านนายแพทย์ธเรศกล่าวว่าแอปพลิเคชัน Smart อสม.เกิดจากความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนที่มุ่งหวังในการสนับสนุนให้อสม.ปฏิบัติงานในฐานะหมอประจำบ้านที่มีความทันสมัย สามารถใช้สมาร์ทโฟนประจำตัวเป็นเครื่องมือในการบันทึกและส่งต่อข้อมูลที่เป็นปัจจุบันไปยังหน่วยบริการสาธารณสุข เพื่อการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคและดูแลสุขภาพประชาชนในชุมชน อีกทั้งเปลี่ยนการรายงานการปฏิบัติงานทางกระดาษให้เป็นการรายงานผ่านแอปพลิเคชัน ช่วยลดปัญหาโลกร้อน ช่วยลดปัญหาปริมาณขยะ แสดงถึงความเป็น smart อสม.อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการปฏิบัติงาน เพื่อมุ่งสู่การเป็น smart อสม.อย่างเต็มรูปแบบ ปัจจุบันมีอสม.ลงทะเบียนเข้าใช้งานแล้วกว่า 490,815 คน คิดเป็นร้อยละ 47.21 จึงขอเชิญชวนอสม.ที่ดาวน์โหลด และลงทะเบียนเข้าใช้งาน จึงขอเชิญชวนอสม.ดาวน์โหลดและลงทะเบียนเข้าใช้งาน เพื่อจะได้เข้าถึงข่าวสารความรู้และสิทธิประโยชน์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ดียิ่งขึ้น อันนี้นายแพทย์ธเรศ กรัศนัยรวิวงศ์นะครับ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นคนกล่าวนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ทั้งหมดก็เป็นการแถลงข่าวเกี่ยวกับความร่วมมือในการให้บริการบริหารสิทธิประโยชน์ให้แก่อสม.นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนนะครับ นี่ก็เป็นข่าวใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับการพัฒนาอสม.ให้ไปสู่ความ smart นะครับ แล้วก็ติดต่อสอบถามและก็เรียนงานกับเจ้าหน้าที่หน่วยบริการที่ท่านเป็นอสม.อยู่นะครับ ในการดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันสมาร์ทโฟน และก็ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ก็ในนั้นเขาจะมีพัฒนารูปแบบแล้วก็พัฒนาสิทธิประโยชน์ต่างๆ ผ่านแอปสมาร์ทโฟนนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องล่าสุดที่มีความเกี่ยวพันมาถึงอสม.เพราะว่าเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 65 นะครับ ที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนี่มีการแถลงข่าว แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขจับมือกับธนาคารธกส.และ ฟอร์ดสมาร์ทนะครับ พัฒนาระบบสะสมผลงานอสม.แลกสิทธิประโยชน์ผ่านแอปพลิเคชัน Smart อสม.นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ